สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสวินเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนี่จะมีอยู่ สาม คู่ สามมุมมาสาวนีครับคู่แรกครับเป็นไวท์เคาดีกาฟินแลนด์ครับ เค ที พี คอก้าครับพบกับอินเตอร์ตูคูครับในเวลาสี่ทุ่มตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นทิปเปเลเกนนอร์เวย์ครับชาบอกศูนย์แปดพบกับโรเซนบอกในเวลาห้าทุ่มตรงครับคู่ต่อไปครับเป็นโรมาเนียลีกาวันครับเฮอร์แมนสตัดพบกับเมตาร็อกโบลวุสครับในเวลาห้าทุ่มตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลไวเคาดีการะหว่าง เค ที พี คอก้าพบกับอินเตอร์ตูคูครับไวเคาดีกาฟินแลนด์นัดที่สิบหก เค พี ที คอก้าอันดับสุดท้ายของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงอินเตอร์ตูคูเกมนี้เจ้าบ้าน เค ที พี ครับต้องการสามคะแนนอย่างยิ่งเพื่อขยับอันดับหนีโซนท้ายตารางครับที่อินเตอร์ตูคูนำเป็นจ่าฝูงต้องการเก็บชนะเพื่อรักษาสถานการณ์และเพิ่มช่องว่างจากอันดับที่สองต่อไปครับพอเจอกันนะครับเกมล่าสุดเนี่ยอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านชนะ เค ที พี คอก้าไปห้าต่อศูนย์เมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนปีสองพันห้านี่เองครับเพิ่มลงเจอกันห้าเกมหลังสุดในทุกรายการ เค พี ที คอก้าแพ้รวดให้กับอินเตอร์ตูคูครับและที่ฝั่ง เค พี ที คอก้าครับเจนัสนิวโฮมครับกุนซือของ เค พี ที คอก้าเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับเข้าประจำหมวดห้าต่อสามต่อสองครับแต่งานใช้งานตัวของมิเชลกราสันอโตมุทานากะแล้วก็คอนซันดินเดรุนครับส่วนคู่หน้าเป็นวิงเกิลเพเดรี่กับฟาเซลและลาซอเกมนี้ครับสำหรับทีมทางฝั่งอินเตอร์ตูคูครับเวซ่าวาซาร่าครับกุนซือของอินเตอร์ตูคูเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นกันครับคาดว่าจะมาในระบบสี่ต่อสามต่อสามครับในการใช้งานตัวของบิสมาอัมโบโฟฟอเรนเครปแล้วก็อักเซลคัวเม่ครับในลูกสามประสานเนี่ยจะวางดิมิทรีเรกโบยาเซ่โตมิเนนแล้วก็รออิกเอสซอมบาและซอเกมนี้ครับฟอสโซครับ เค พี ที คอก้าอันดับที่สิบสองเกมล่าสุด เค พี ที คอก้าบุกไปแพ้เอเซียรูสองต่อสามครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ไม่ชนะเข้ามาสามเกมติดฟอร์มโดยรวมสิบเกมล่าสุดไม่ชนะเข้ามาเก้าเกมจากแพ้ไปแปดเกมครับในบ้านไม่ชนะมาเจ็ดเกมจากเก้าเกมหลังสุดครับฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงย่ำแย่และฟอร์มหลุดอย่างหนักมากครับอินเตอร์ตูคูอันดับที่หนึ่งเกมล่าสุดอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านชนะยาโรสามต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมล่าสุดชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์ชนะสองเกมติดยิงตัวได้ต่อเนื่องสองเกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่าไร้พ่ายฤดูกาลนี้และกำลังลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวครับในวันนี้ครับ เค ที พี คอก้าต้องการคะแนนอย่างยิ่งยวดเพื่อดิ้นรนหนีโซนตกชั้นครับแต่ฟอร์มการเล่นพวกเขาย่ำแย่ถึงขีดสุดโดยเฉพาะเกมรับที่เสียตัวง่ายและฟอร์มในบ้านที่ไม่ได้เป็นจุดแข็งเกมนี้ครับว่าพวกเขาจะเน้นตั้งรับรอกาโซกลับเป็นหลักครับขณะที่อินเตอร์ตูคูครับจ่าฝูงยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้มีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาเกมรุกจัดจ้านโดยมียาเซ่โตมิเนนและก็รออีกเอ็กเซมบ้าครับเป็นตัวอันตรายส่วนอินเตอร์ตูคูครับเน้นเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่และใช้ความสามารถเฉพาะตัวผู้เล่นในแนวรุกเจาะแนวรับของเจ้าบ้านมีโอกาสที่อินเตอร์ตูคูจะเป็นฝ่ายคว้าชัยเก็บสามแต้มสำคัญไปได้มีสูงมากครับก็ได้ครับ เค ที พี คอก้าแพ้อินเตอร์ตูคูศูนย์ต่อสามครับฟนอฟต่ออินเตอร์ตูคูครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลนอร์เวย์ที่เบลเกนระหว่างซาบอกศูนย์แปดพบกับโรเซนบอกครับซาบอกศูนย์ แปด รั้งอันดับที่ หก ของตารางมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนจากแข่ง สิบสาม นัด ต้องการเก็บ สาม แต้มในบ้านเพื่อขยับอันดับขึ้นไปสู่โซนบนของตารางขณะที่โรเซนบอกทีมเยือนอยู่อันดับที่ ห้า มี ยี่สิบหก คะแนนจาก สิบห้า นัด ต้องการชนะเช่นกันครับเพื่อรักษาอันดับและไล่ตามหัวตารางต่อไปผลการเจอกันครับเจอกันล่าสุดในรายการนอร์เวย์ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปี สองห้า โรเซนบอกเปิดบ้านเสมอชาบอกศูนย์แปดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับภาพรวมเจอกัน หก เกมหลังสุดชาบอกศูนย์แปดมีสถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนโดยชนะ สี่ เกมเสมอ สอง เกมไม่แพ้โรเซนบอกเลยครับในช่วง หก เกมที่ผ่านมาซาเดียฝั่งชาบอกศูนย์แปดครับคริสเตียนมิเชลเชนครับกุนซือของชาบอกศูนย์แปดเกมไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอย่างไมเคิลแรนซิงไอมาเชแล้วก็อันเดสฮิมเขาโนจะมาสี่ต่อสามสามครับในการใช้งานตัวของฮารัตนิวเซนชานเดอร์คิตเตเซนวิกเตอร์เอมานูเอลวอลวอเซนแล้วแนวรุกจะวางตัวของอาราชีซันยังแดเนียลเซลลันแล้วก็อันเดรฮอร์มุสออริอาเซเตอร์และล่าสองเกมนี้ครับสภาพที่น้ำฝั่งโรเซนบอกครับอัลเฟรดโยฮันสันกุนซือของโรเซนบอกเกมนี้ครับผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับคาดว่าจะมีตัวของฮารอลโดโรเรนมาคุสจอสกาดแล้วก็ชาโนอาครับทั้งหมดจะมาสี่ต่อสามสามครับในการใช้งานตัวของมุตฟาไซดันคาริดีโอเล่เซลเนสแล้วก็ซันเตรีวานเนนครับแนวรุกจะวางเอมินคอนราเชนไซดิโนอิสลาโมวิกสุดท้ายก็เป็นโนอาชองโฮมและสองเกมนี้ครับโฟร์สุดท้ายครับชาบอกศูนย์แปดฟอร์มเกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอคริสเตียนชุน บี เค ศูนย์ต่อศูนย์ครับฟอร์มเกมลงสุดรวมทุกรายการชนะสามเสมอสามแพ้ศูนย์ฟอร์มหกเกมลงสุดชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งครับฟอร์มถือว่าทำได้ดีครับคงเส้นคงวามากโรเซนบอกอันที่ห้าครับเกมล่าสุดโรเซนบอกเปิดบ้านชนะฮาคามสองต่อศูนย์ครับฟอร์มเกมลงสุดรวมทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองฟอร์มหกเกมลีกล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้สองสถิติที่สำคัญคือไม่ชนะมาสองเกมติดและแพ้มาสองเกมติดฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่คงเส้นคงวาโดยเฉพาะเกมในนอกบ้านที่น่าเป็นห่วงครับแนวนี้ครับชาบอกศูนย์แปดต้องการสามแต้มเพื่อขยับอันดับให้สูงขึ้นมีความมั่นใจสูงจากการเล่นที่พวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับส่วนโรเซนบอกเล่นมาแล้วหกเกมติดฟอร์มในบ้านพวกเขาถือว่าทำได้ดีขณะที่โรเซนบอกแม้จะต้องการสามแต้มเช่นกันเพื่อรักษาตำแหน่งในโซนหัวตารางแต่ฟอร์มเกมเยือนพวกเขาเนี่ยกลับน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งครับแพ้มาสองเกมติดในลีกเกมนี้ครับว่าชาบอกศูนย์แปดใช้ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านและความมั่นใจสถิติ เอส ทู เอส ถือว่าดีครับบุกเข้าใส่โรเซนบอกเนี่ยจะเน้นเกมรับรอเกมสวนกลับแต่ฟอร์มเกมเยือนของโรเซนบอกมีปัญหาครับว่าเจ้าบ้านชาบอกศูนย์แปดน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้ที่สุดครับสกอร์ที่ได้ครับชาบอกศูนย์แปดชนะโรเซนบอกสองต่อหนึ่งครับฟอร์มบอลชาบอกศูนย์แปดครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันครับระหว่าง เอ เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์พบกับเมตาล็อกโลบุสโรมาเนียลีกาวันรอบที่สองคู่น่าสนใจอย่าง เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์เตรียมเปิดบ้านและการเยือนของเมตาล็อกโลบุสเกมนี้เจ้าบ้าน เอ เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์ออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยการเก็บหนึ่งแต้มต้องการชนะบ้านเพื่อขยับอันดับขึ้นไปครับที่ทีมเยือนอย่างเมตาล็อกโลบุสที่แพ้มาในเกมนัดแรกต้องการคะแนนของฤดูกาลเพื่อหนีโซนท้ายตารางเช่นกันพอเจอกันครับเจอกันล่าสุดทั้งสองทีมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปี สองสิบเอ็ด ในศึกโรมาเนียลีกาทูโดย เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์บุกไปเสมอกับเมตาล็อกโลบุสหนึ่งต่อหนึ่งครับภาพรวมเจอกันสามเกมหลังสุด เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์ยังไม่แพ้กับเมตาล็อกโลบุสโดยเสมอสองเกมติดต่อกันแล้วครับไซเดอร์ฝั่ง เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์กับมาริอุสบาราลาซานูกุนซือของ เอฟ ซี เฮอร์แมนสตาร์เกมนี้นำทีมโดยข้อมูลที่บาดเจ็บและติดโทษแบนไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนครับคาดว่าจะมาในระบบ ห้าต่อสามต่อสอง ครับในการใช้งานตัวของเอลนุสซีเปลียนแอนโทนีอิวานอฟดากอสอัลบูครับโดยมีโค้งหน้าเป็นมาริยันคิสเตชูกับเซอร์จิวฟอรินบรูซและสองเกมนี้ครับถ้าที่ฝั่งเมตาล็อกโลบูสครับมิไฮทีจากุซือของเมตาล็อกโลบูสเกมนี้ไม่มีข้อมูลผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอย่างชัดเจนรวมไปถึงไม่ระบุการเล่นและรายชื่อผู้เล่นที่ลงสนามในเกมล่าสุดครับฟอร์สุดครับ เอ เอฟ ซี เฮแมนซักอันที่ สิบเอ็ด เกมล่าสุดบุกไปเสมอสเตโอบูคาเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในลีกาวันนัดแรกครับฟอร์มเกมล่าสุดเนี่ยรวมด้วยการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองในลีกาวันไม่ชนะมาสองเกมติดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มโดยรวมถือว่าเริ่มต้นด้วยกันใหม่ได้ไม่เลวแต่ยังคงมีความแข็งแกร่งในการเล่นในบ้านมากเมตาล็อกโลบูสอันดับที่สิบหกเกมล่าสุดเมตาล็อกโลบูสชนะ ซี แอล ปาเรสตีเจ็ดต่อศูนย์ครับฟอร์มในศึกกระชับมิตรอย่างไรก็ตามครับในลีกเลกาวันพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับยูนิเวอร์ซิตเตียครูสหนึ่งประตูต่อสี่ครับฟอร์มเกมล่าสุดร่วมด้วยกันชนะสองเสมอสองแพ้สองเกมยังไม่ชนะใครมาสองเกมติดแล้วครับฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาต้องเร่งปรับปรุงและโดยเฉพาะเกมลีกครับในวันนี้ครับ เอฟ ซี เฮแมนสตาร์ต้องการชนะในบ้านเพื่อเก็บสามแต้มแรกของฤดูกาลและรักษาฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดีเอาไว้เกมรุกพวกเขายังสามารถสร้างโอกาสได้อย่างต่อเนื่องครับขณะที่เมตาล็อกโลบูสที่เพิ่งแพ้มาในเกมแรกต้องเน้นตั้งรับรอโอกาสสวนกลับอย่างไรก็ตามครับเวอร์หวังคะแนนนั้นแรกจากฤดูกาลแต่ฟอร์มการเล่นยังไม่เข้าที่ของเมตาล็อกโลบูสมีความแข็งแกร่งของ เอ เอฟ ซี เฮแมนสตาร์ในบ้านเนี่ยคาดว่าเจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายครองเกมบุกมีโอกาสสูงที่กับชนะไปได้ครับก็ครับ เอ เอฟ ซี เฮแมนสตาร์ชนะเมตาล็อกโลบูสสองต่อศูนย์ครับฟันคำต่อ เอ เอฟ ซี เฮแมนสตาร์ครับและการวิเคราะห์วันนี้ก็ขอจากเป็นนี้ครับหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมในการวิเคราะห์วันนี้ก็ขอจากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม